สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้วันที่ 6 มีนาคม 2565 นะครับที่สวนสิริมงคลอินทผลัมจังหวัดชัยนาทนะครับ วันนี้เรามาดูต้นที่ ผสมเกสร ในฤดูกาลนี้ไปหมดแล้วนะครับ ต้นนี้อายุ 5 ปีนะครับแปลงนี้อายุทั้งหมด 5 ปี เป็นพันธุ์ใบฮีเนื้อเยื่อนะครับ ปีนี้เราทำก้านจันทร์เอาไว้ ต้นละประมาณ 5-7 ชั้นนะครับ ก็จะได้ ช่อดอก ประมาณนี้นะครับ ต้นสูงมากนะครับ ต้นสูงมาก สุดมือเลยนะครับ ตอนนี้ก็กำลังโน้มจันทร์อยู่นะครับให้เขา หาช่องให้เขาค่อยๆโน้มลงมาเองนะครับขึ้นไปโน้มไม่ไหวนะครับเพราะว่าก้านเขาใหญ่ ใหญ่มากนะครับ ต้องใช้ แรงมากในการโน้มนะครับตอนนี้ก็เลยปล่อยให้เขาโน้มมาตามธรรมชาติก่อนนะครับ เดี๋ยวที่เหลือก็ค่อยเก็บตกที่หลัง ต้นนี้ต้นเล็กหน่อยนะไม่ค่อยสมบูรณ์เมื่อปีที่แล้วโดนเชื้อราเล่นงานนะครับเกือบเอาชีวิตไม่รอด ปีนี้ก็ยังออกจันทร์ให้เยอะเหมือนกันครับยังไม่ได้มีเวลานับเลยนะครับว่าต้นละกี่จันนะครับ แต่ดูด้วยสายตาก็น่าจะ20ขึ้นไปครับ บางต้นก็อาจจะถึง30จันนะครับ สูงนะครับ ตัวนี้สุดมือเลยนะครับ ชุดรอบๆก็เป็น ต้นที่อายุน้อยกว่านิดนึงนะฮะ ข้างในนี่ 4-5 ปี ชุดรอบๆนี่ก็ประมาณ4 ปีกว่าๆนะครับเกือบ5 ปี อายุห่างกันเล็กน้อยนะครับ เป็นแถวริมที่เราปลูกเอาไว้ริมสวนนะครับ ชุดต้นอายุน้อยๆนี่จะไม่ค่อยมีปัญหานะฮะจะออกเยอะนะครับ ออกง่ายออกเยอะแล้วก็ จะดกนะครับ จันจะออกเยอะมากนะครับ ต้นนี้ที่ว่า37จันนะฮะนับไว้ต้นเดียวนะครับต้นอื่นยังไม่ได้นับ เดี๋ยว ให้เพื่อนดูติดร่องน้ำนะข้ามไปไม่ได้ สูงมาดูนิดนึงครับต้นนี้นะครับที่มีทั้งหมด37 จันทร์นับไปได้ต้นเดียวต้นอื่นยังไม่มีเวลานับเลยนะครับ ขอบคุณนะครับท่านที่ติดตาม